นิทานธรรมะ เรื่อง พระคาถาคงกะพันปราบปีศาจมหานรก ณ ชายแดนป่าดงดิบที่มีเทือกเขาสลับซับซ้อนและถ้ำลึกนับพันโพรง มีหมู่บ้านโบราณชื่อบ้านหุบเหวเพลิง เล่าขานกันมาว่า ในใต้ดินของหมู่บ้านแห่งนี้เป็นทางเชื่อมกับมหานรก ขุมอันมืดมิดเต็มไปด้วยปีศาจที่ถูกกรรมลงทัณฑ์ วันหนึ่ง แผ่นดินเริ่มสั่นสะเทือน ควันกำมะถันและไฟพวยพุ่งขึ้นจากปากถ้ำ เสียงกรีดร้องโหยหวนดังมาจากใต้ดิน ผู้คนต่างขวัญผวา เพราะปีศาจนรกได้เล็ดลอดขึ้นมายังโลกมนุษย์ ปีศาจตนนั้นร่างสูงเทียมยอดไม้ หนังหนาสีดำเป็นเกล็ดเพลิง ดวงตาแดงฉานเหมือนถ่านไฟ ร่างกายมีโซ่เหล็กคันรอบตัว เต็มไปด้วยเปลวเพลิง แค่ก้าวเดินทีเดียว แผ่นดินก็ร้าว น้ำในลำธารเดือดพล่าน ชาวบ้านหนีตายกันโอลหม่าน วัวควายล้มตายด้วยความร้อนระอุ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะมันคือยักษ์ทมิฬจากมหานรก ผู้ถูกลงโทษ เพราะเคยเข่นฆ่ามนุษย์ด้วยความโหดร้ายเมื่อครั้งยังมีชีวิต ในเวลานั้นมีพระธุดงค์ผู้หนึ่ง นามว่าพระอาจารย์ธรรมศรีท่านบำเพ็ญเพียรในป่ามานาน รักษาศีลบริสุทธิ์ในธรรม และได้เรียนพระคาถาคงกะพันจากครูบาอาจารย์สายเก่าแก่ ชาวบ้านกราบวิงวอนขอให้ท่านช่วย พระอาจารย์ธรรมศรีจึงตอบด้วยเมตตา ปีศาจย่อมเกิดจากกรรม กรรมชั่วที่สะสมมาเหมือนเชื้อเพลิง วันนี้เราจะใช้พระคาถาคงกะพันป้องกันหมู่บ้านและประกาศธรรมให้มารร้ายฟัง คืนวันเพ็ญแสงจันทร์เต็มดวงสาดส่องทั่วป่า พระอาจารย์ธรรมศรียืนสงบอยู่เบื้องหน้าปากถ้ำมือถือไม้เท้า จิตแน่วแน่ เสียงคำรามสถานฟ้า ปีศาจจากมหานรกก้าวออกมา ดินสะเทือนใบไม้ร่วงกราว พระอาจารย์ธรรมศรีเปล่งเสียงสวดพระคาถาคงกะพัน พุทโธ ธัมโม สังโฆ คงกะพัน นะโมพุทธายะ อานุภาพคุ้มครอง มะอะอุ คงทนดั่งศิลา กายใจหาที่ทำลายมิได้ เสียงสวดกังวานสะท้อนทั่วผืนป่า ราวกับสายฟ้าฟาด ปีศาจที่พุ่งเข้ามาพร้อมกรงเล็บยักษ์ กลับสะดุ้งเฮือก กรงเล็บแตกกระจายไม่อาจแตะต้องพระธุดงค์ได้ ปีศาจคำราม มนุษย์ผู้ถือศีล เจ้ากล้าท้าทายข้าผู้มาจากมหานรกกระนั้นหรือ พระอาจารย์กล่าวอย่างสงบ เรามิใช่ผู้ท้าทาย แต่เราถือธรรมะเป็นอาวุธ ความดีเท่านั้นที่ทำลายความชั่วได้ ปีศาจจึงเปล่งไฟนรก เผาป่าเป็นทะเลเพลิง แต่พระอาจารย์ยกพระคาถาคงกะพันขึ้นแล้วสวดอีกครั้ง นะโมพุทธายะ คงกะพัน พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ คุ้มครองร่างกายดั่งเพชร ศัตรูพ่ายแพ้ด้วยเมตตา เปลวไฟถูกพลังแห่งธรรม สะท้อนกลับ กลายเป็นสายฝน โปรยปลายดับเพลิงป่า ปีศาจทมิฬกรีดร้อง ร่างเริ่มแตกร้าว เปลวไฟในดวงตาลดลง มันนั่งคุกเข่าลงร่ำไห้ หลวงพ่อ ข้าทรมานเหลือเกิน วิญญาณที่ถูกข้าฆ่าทำให้ข้าถูกทรมานในนรก ข้าหนีออกมา แต่ยิ่งหนียิ่งทุกข์ ข้าจะทำอย่างไรจึงจะพ้นได้ พระอาจารย์ธรรมศรีกล่าวด้วยเมตตา ไม่มีผู้ใดหนีกรรมได้ แต่เจ้าจะเบาบางได้ด้วยการสำนึกผิด ยอมรับกรรมและตั้งใจขออโหสิกรรม พระอาจารย์เจริญเมตตา ภาวนา สวดพระคาถาคงกะพันครั้งสุดท้าย คงกะพันด้วยเมตตา กรรมชั่วมลายสิ้น จิตตั้งมั่นในธรรม มารร้ายดับสูญ สิ้นเสียงคาถา ร่างปีศาจสลายกลายเป็นสายหมอก ดวงวิญญาณถูกพัดกลับสู่โลกนรกด้วยใจสงบ หมู่บ้านหุบเหวเพลิงกลับคืนสู่ความสงบ ผู้คนหันมารักษาศีล บูชาพระรัตนตรัย และไม่เบียดเบียนสัตว์ป่าอีกต่อไป พระอาจารย์สอนชาวบ้านว่า พระคาถาคงกะพันมิใช่เกราะเหล็กคุ้มกาย แต่คือเกราะแห่งใจที่ตั้งมั่นในธรรมะ เมื่อใจบริสุทธิ์ ศีลมั่นคง เมตตาเต็มเปี่ยม แม้มารจากมหานรกก็ทำอันตรายมิได้ ข้อคิดจากนิทานธรรมะเรื่องนี้ คาถาคงกะพันเป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งความดีและความเพียร ไม่ใช่ไสยศาสตร์เพื่อเอาชนะผู้อื่น ปีศาจนรกแท้จริงคือกิเลสในใจของเราเอง เมื่อเราชนะใจตัวเองได้ ก็มิหวั่นไหวต่อสิ่งใด กรรมย่อมตามสนอง ไม่มีใครหนีได้ แต่ผู้สำนึกผิดจริงสามารถเบาบางกรรมด้วยการทำความดี ขอฝากธรรมะและข้อคิดดีๆ เพื่อให้เกิดเป็นบุญกุศลในหัวใจ เกิดเป็นอานิสงส์ยิ่งใหญ่แห่งการทำบุญ จงบังเกิดกุศลแห่งบุญด้วยเทอญ อนุโมทนา สาธุ